สวัสดีค่ะนี่นะคะต้อง Ni Nin in Myanmar Ni Nin เชียงตุงเนาะก็ตอนนี้นี่มาอยู่ที่สยาม Discovery นะคะซึ่งซึ่งนี่นัดกับน้องสาวของเพื่อนสนิทไว้น้องเขาอ่ะมีตั๋วเข้าชม หุ่นขี้ผึ้งพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามตุโซเนาะซึ่งเวลานี้เป็นหัวหน้าทัวร์พาคนเมียนมามาเที่ยวเนี่ยก็ลูกทัวร์ก็เข้าไปตลอดนี้ก็ไม่เคยเข้าเลยนะคะรอบนี้น้องเขาบอกว่าน้องเขามีตั๋วนะ พี่มาไหมเนาะไหนๆก็มาถึงแล้วแล้วเราก็ไม่ได้มาทำงานเราก็มาเที่ยวก็อ่ะแวะมาดูหน่อยนะคะแล้วรอบนี้น้องเขาเหมือนมี น้องเขามีอุ้ยฝนตกหนักมากน้องเขามีบัตรเข้าชมฟรีนะคะนี่ก็เลยมา น่ารักดีอุ้ยฝนตกหนักมากต้องหลบก่อน มาถึงแล้วสวัสดีค่ะ อ่าวันนี้ให้น้องเขาพาเที่ยว วันนี้น้องหอมพาเที่ยว สวัสดีค่ะ อันนี้ signature signature ของ Thailand โอ้ย อ่า อินโดนีเซีย จอมพลป อ๋อมหาตมะคันดี เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ารู้จักกี่คน มหาตมะคันดี อันนี้คือนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทย ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ใช่หม่อมราชวงศ์เสนี เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยอ่า ประวัติเหรอ ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าที่คนของที่คิด
อ่า อืม นี่คนนี้รู้จักไหม
น่าจะเป็น
<laughs> รู้จักไหม
รู้จักอยู่แต่ไม่จำจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้จักชื่อเหมาเจ๋อตุงที่อยู่ในเงินแขน่ะนะเงินหยวนนั่นไงเมาเจ๋อตุง
อ่า
<laughs> เหมาเจ๋อตุง อืม
เขาก็เขียว
ใช่ อ่าอันนี้เลดี้อย่างเหรอ
ไดอาน่า
ไดอาน่าเออไดอาน่า
ไดอาน่า
เจ้าหญิงเจ้าหญิงแห่งเวล
Princess of Wales
คนนี้นี่รู้จักอยู่กัน
รู้จักแต่
<laughs>
จำชื่อไม่ได้
สีจิ้นผิง
ตอนนี้อ่ะ
อ่าอเมซู
ชื่อ
อเมซู ค่ะ เออควีนควีนอลิซาเบธเนาะ บารักโอบามา คนนี้รู้จักค่ะลีเชียนลุง <laughs> เป็นยาชินเด <laughs> เป็นยาชิน สุนทรภู่ <laughs> อันนี้นี่เป็นปิกัสโซ จังไรปิกัสโซ
ใช่น่าจะ
ใช่ปิกัสโซเพราะพี่จำรูปภาพวาดเขาได้
อ่า เขาเขียนไว้แล้ว
E equal to M C square <laughs> ไอน์สไตน์
เพราะเขาเราต้องเรียน
เราต้องเรียนฟิสิกส์ ฟิสิกส์อะไรนะ E equal to M C square
เออนั่น อ่าคนที่เออ
อ๋ออ๋ออันนี้นี่สำคัญเลยนะถ้าไม่มีเขานี่
รัฐ
<laughs> สกบกนี่ถ้าไม่มีเขานี่เราไม่ได้อันนี้เลยนะฮะ หอมเชื่อไหมพี่มากรุงเทพหลายรอบมากแล้วพี่ไม่เคยเข้ามาดามตุโซเลย
ไม่เคยสักครั้งเลย
ไม่เคยสักครั้งหนึ่งเลย
ที่มาเป็นประมาณสามสี่ครั้งแล้ว
เออ เรื่องอันนี้ไม่ค่อยรู้อ่ะเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้อ่ะ
นั่นจ้ะ
ไอ้ยา ต้องไปเรียนละต้องไปเรียนละ อันนี้ จำชื่อไม่ได้อ่ะคนนี้อ่ะ คนนี้จำชื่อไม่ได้ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยอ่านงานเขียนของท่านอยู่หลายเล่มด้วยนะคะบ่อยด้วยนะ อ่ะคนนี้รู้จักชื่ออยู่ชื่ออะไรนะ
โรนัลโด
โรนัลโด
โรดี ถ้าอยากเล่นก็เล่นได้เลย
อ่าใครอยากเล่นก็เข้าเล่นได้เลยเนาะ อ๋อ เอาแบ็คแฮมเหรอ แบ็คแฮม
ใช่นะครับ
รู้จักฟุตบอลพอแบ็คแฮม <laughs> อ่าไทเกอร์วูด
ไม่ใช่นะโรดี
ไม่รู้จัก <laughs> เหรอ
เขาก็ดังนะ
เออไทเกอร์วูดเนี่ย เออไทเกอร์วูดเนี่ยแม่เขาเป็นคนไทยนะ
อ๋อ
จริงแม่เขาเป็นคนไทย นี่ไทเกอร์วูดนะคะ
ไม่
อันนี้ก็ไม่รู้จักอ่ะเพราะสายกีฬาพี่ไม่ค่อยรู้ <laughs> เนี่ยเด็กๆเขาก็มีความสุขกันเนาะเล่นไหมหอมเล่นไหม
เล่นเดือจะเขาเขาเขาอยู่
อืม อ๋ออันนี้อันนี้รู้จักอันนี้รู้จักเออเหยาหมิง เหยาหมิง
ยาวมากเลย
เออสูงสูงมากใช่ หนูจะเล่นไหมอ่าคนนี้รู้จัก ทาทายัง อมิตาทาทายัง เออมันเป็นเขาเป็นนักร้องยุคเก้าสิบนะหนูไม่รู้จักหรอก <laughs> พี่อะทัน
แต่ชื่อชื่อเคยยินนะแต่
ใช่ทาทายังไง
น่าจะไม่แน่อะ
จำไม่ได้ใช่ไหมไม่ค่อยเหมือนเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่แต่ทรงผมมันไม่ใช่ไง
ใช่น่าจะใช่
ใช่ทรงผมไม่ใช่อ่ะคนนี้นี่ไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหม ไมเคิลแจ็คสัน
เออฟังเลยค่ะ
เหนื่อยใจมากเลยมีแต่หนุ่มๆรายล้อมอ่ะ <laughs> เนี่ยได้นั่งเครื่องบิน first class ด้วยนะในชีวิตจริงไม่ได้นั่ง <laughs> ไอ้จะทำยังไงดีเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยเขามองหน้าพี่หมดเลย <laughs> โอเคโอเค อันนี้ก็รักแรกพี่เจเจ้า
รักได้เยอะเลยพี่
เจ้าเจลุน เจเจ้าเจเจ้า อ่า
เลดี้กากา
กาก้า ลาลาโอลาลากากาลาลามากากาอะไร มาดอนน่า
บิยอนเซ่
บิยอนเซ่ อ่ะแล้วก่อนดีฮักเปิล
วัน
เออ
วันที่ไปชูฟีนี้น่ะ ที่ไปชูฟีนี้น่ะ นี่คน
นิชคุณ อะไรนะสุริโยไทยไม่ใช่ไออะไรนะพระนเรศวร ผู้พันเปิด อ่าถ้าเรื่องทีวีนี่รู้หน่อยเพราะว่าเพราะว่าดูประจำ มาริโอเมาเลอร์ อันนี้ไงอะไรแฮงก็ บาฮูบาลี บาฮูบาลีใช่ไหมหนูดูไหม
ไม่รู้
โอ้ยก็นี่ไงที่มันจะโหสิงแบบไออันเนี้ยเออบาฮูบาลี
สูงมากเลย
ใช่
แต่แค่ทำเขาทำแบบนี้อยู่นะถ้าปกติสูงจะสูงกว่านี้เลย
<laughs> สูงมาก พระเอกเอ่อหนังอินเดียทมิฬน่ะบาฮูบาลีพี่ดูหลายภาคมากเลย วูฟเฟอริน
น่าจะเป็นสองแนวเป็นเจ้าเลย
<laughs> เออ วูฟเฟอรินสไปเดอร์แมนเนี่ยนี่ <laughs> อ่า Adventure กัปตันอเมริกา แล้วก็นี่เลยบรูซลีบรูซลีบรูซลี โรซัน หล่อมากเลยนะ ถ้าหนังอินเดียเนี่ยพี่จะรู้จักไอ อันเนี้ยชาลุคันอ่ะแล้วก็อมิตาปจันนั่นน่ะเออนู่น
เพราะว่าแฟนพี่บอกอ่ะเขาชอบดู
ว้ายสวยสวยสวย ชมตัวเองชมตัวเองสวยมากเลยอ่ะ อาเจ้า โอ้ยตัวตัวเล็กๆแกเนาะ
ได้แก่
ตัวน้อยๆแกตัวโน้ลีฮักเปิ้ล เอ้ย ลีฮักเปิ้ล จะเป็นอเจ้าใส่ชุดไทย
เออ
โอเค เลโอนาร์โด
นี่คุกเลย
นิโคลัสเคจ
คนนี้ก็มาแล้วนี่มาใหม่
อ้าวพี่เคนพี่เคนธีรเดช นิโคลคิดแมน เอ๊ะพี่เคนหล่อ พี่เคนหล่อ แองเจลิน่าโจลี่ไหนอ๋อเออพี่แอนก็สวย พี่แอนสูงสูงไหมอะเนาะตัวจริงก็สูงเท่านี้ไหมอะ เนาะ
น่าจะ
ส้นสูงหรือเปล่า
ว่า
เนาะไม่เมื่อกี้เบลล่าตัวน้อยๆเล็กๆเองอะนะ อืม มิเชลโย อันนี้ก็เป็นรักแรกอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ว้าวหล่อเซอร์มากจอห์นนี่เดฟ โอ้โอ้โอ้เย้ <laughs> ไม่พี่ไม่อยู่ตรงกลางเลยอะ พี่ไม่อยู่ตรงกลางเลยอะหอม พี่จะบ้า โอเค โอ้ใช้เวลาในนี้นานเหมือนกันนะหอม เราใช้เวลาในนี้ประมาณเกือบ ชั่วโมง ชั่วโมงนะพี่ว่าใช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ไงคนนี้ไงมาดามตุโซใช่ไหม ใช่คนนี้แหละมาดามาดามตุโซ ตัวน้อยๆกันแล้วเนาะ เนาะตัวน้อยๆไง หน้าตายิ้มแย้มมาก เก่งมากเลยนะ ใช่โอ้ฟันว่ะตาว่ะ เนี่ยให้เหมือนเลย ขาย gift shop ไหม โอเค thank you and goodbye bye bye อ๋อเขามีขายของเยอะ อ๋อ มีขายของเยอะเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบบาทว่ะ ร้อยเก้าสิบบาท หอมเอาไหม <laughs> น่ารักดีรู้สิ กระเป๋าตังค์อะน่ารักนะ เอาไหม <laughs> พี่ว่าน่ารักออก
เล็กไป
มันเล็กไป
คลิปนี้ก็ลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar Ni Nin เชียงตุงด้วยค่ะ ตอนนี้ Ni Nin in Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ จริงๆก็คือตั๋วที่ซื้อเนี่ยจะรวมกับ Sea Life ด้วยนะคะ แต่ว่าเราเราไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ เนี่ยคนก็มาต่อคิวซื้อเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่านี่ต้องรีบกลับแล้วนั่นเองค่ะ วันนี้ลาแล้วค่ะ ลาอีกรอบหนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ